สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา สอนวิธีเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้า รถตู้หัวจรวดครับผม ตัวนี้จะเป็น แอล เอช หนึ่งหนึ่งสอง ครับ อาการที่จะต้องเปลี่ยนลูกปืนก็คือหนึ่งเสียงดังครับผม ล้อคอน ช่วงล่างแน่นแต่ล้อคอนอะไรเงี้ยครับ เปลี่ยนก็ง่ายๆครับ ซื้อ ชุดลูกปืนก็จะมีสองตลับครับผม อันนี้ตลับตัวด้านนอกจะเป็นตัวเล็ก อันนี้จะเป็นตัว ตัวใหญ่ตัวด้านในแล้วก็ซีล ซีล ลูกปืนครับ ซีลกันน้ำเข้า อันดับแรกก็ขึ้นแมลงตั้งสามขาให้เรียบร้อยครับ ถอดล้อครับผม
ขั้นตอนต่อไปก็ถอดปั๊มเบรกครับ
แกะตัวนี้ออกมา
อืม สีอย่างนี้น้ำน่าจะเข้าแน่นอน ถอดสลักล็อก ก่อนนะถอดกิ๊บล็อกตรงนี้ก่อน เก็บไว้ดีๆครับผม อันนี้จะเป็นเบอร์สามสิบสองครับ น้ำเข้าครับ มันจะเป็นคราบอ่าสีน้ำตาลนี้คือ สนิมนะ ติดอะไรวะ ตีออกก็ เพื่อนๆจะเห็นตัว ปอกด้านในให้ตีตรงตรงปอกลูกปืนออกครับ เช็ดชลบีออกให้หมดถึงจะเห็นนะ โอเค นี้เราก็ตี ตัวเล็กออกมาแล้ว ต่อไปอีกด้านนึงครับด้านตัวในตัวใหญ่ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ตี โอเค เรียบร้อย เท่านี้ มันจะเป็นเหมือนตาปลาเหมือน อ่ารอยตาปลาครับ อันนี้แหละตัว ทำให้ดัง มันไม่เรียบ สึกตามอายุครับผม เช็ด เดี๋ยวเรามาใส่ด้านเล็กก่อนครับ ด้านปอกใส่ปอกตัวเล็กก่อน ตอนใส่นี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่าให้ตัว taper ด้านในเนี่ยเป็นรอยนะ ใส่เกาะ ใส่ทุกด้านนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตีออกอีก ก็จะดันให้ไปยันบ่าด้านในนะครับ อัดเหมือนเขา ผมว่าใช้วิธีไล่นี่แหละ ค่อยๆไล่ตีเอาครับ เราดูแค่ไม่ให้มันยันบ่าด้านใน เท่านั้นก็พอแล้วครับ อีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันครับผม
ปอกตัวเก่า
อันนี้เราก็ ตีเข้าไปจนสุดแล้วนะครับ เราก็จะใส่ จระบีลูกจระบีไปก่อน
แล้วก็ใส่ซีลครับผม
เรียบร้อย เช็ดออกดีๆหน่อยนะครับจระบีเนี่ย เดี๋ยวเบรกไม่อยู่นะ จริงๆมีเขาจะมีน้ำยาฉีด ล้างครับแต่ผมไม่มี เบรกรอบแรกจะลื่นเลยนะ ตอนขันเนี่ยผมแนะนำให้ขันแค่อ่า ตึงมือนะไม่ได้ขันแน่นนะ เราหมุนล้อไปด้วยตอนขันนะครับเราจะได้รู้ถึงความหนืดมัน ถ้าเราขันแน่นไปลูกปืนมันจะ บีบบีบแล้วล้อมันจะฝืนครับ ขันแค่นี้ก็พอละ ก็ใส่ ตัวกันคายครับผม ก็ ใส่สลัก แค่นี้ ทำเสร็จสิ้น ตีแล้วก็หัก อืม แล้วก็เคาะ ถ้าเพื่อนๆใส่ ปั๊มเบรกยากเนี่ยผมแนะนำให้เอาตัว เอาตัว C clamp ครับดันลูกสูบกลับไปก่อนนะจะได้ใส่ง่ายๆ เรียบร้อยครับผมใส่ล้อ สภาพยาง
เสร็จเรียบร้อยครับผม อันเป็นเสร็จสิ้นเท่านี้ สวัสดีครับ